กราบสวัสดีคุณผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับติวบอลเต็งนะครับรายการที่จะพาทุกท่านมาวิเคราะห์บอลเด็ดวิจารณ์บอลเด็ดที่น่าลงทุนนะครับประจำวันศุกร์ที่ 18 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 กันอีกเช่นเคยนะครับผมก่อนอื่นนะครับเรามาอัปเดตผลการแข่งขันที่เราได้วิเคราะห์กันไว้เมื่อวันก่อนนะครับผมคู่แรกเป็นทางแอตมาดริดนะครับพบกับเลบันเต้นะครับคู่นี้ตายกันทั้งบางนะครับผมมองว่ายังไงยังไงแอตมาดริดเนี่ยก็ชิลแน่นอนนะครับแต่กลับกันนะครับเป็นทาง ทีมบ๊วยของตารางอย่างเลบันเต้ครับยิงประตูชัยไปได้นะครับในช่วง ต้นของครึ่งหลังนะครับเก็บ3แต้มกลับบ้านเป็นหน้าตาเฉยเลยนะครับผมคู่ที่2เป็นทางปีเตอร์โบโรนะครับพบกับเรดดิ้งนะครับคู่นี้ แม้ว่าต่างฝ่ายต่างอยู่ในช่วงของขาลงของทั้งคู่นะครับแต่ผมเองก็แอบเชียร์ทางเจ้าบ้านนิดๆนะครับจากสถิติที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยพวกเขาทำได้ดีกว่านะแต่ว่าสุดท้ายก็เชียร์ไม่ขึ้นนะครับแม้ว่ารูปเกมโดยรวมของทางปีเตอร์โบโรจะดีกว่ามากๆนะครับแต่จบสกอร์ไม่ได้สุดท้ายเสมอกันไปนะครับผมคู่ที่3นะครับเป็นทางอินเตอร์มิลานพบกับลิเวอร์พูลคู่นี้วิเคราะห์จากเกมรับที่ย่ำแย่ของอินเตอร์ในช่วงหลังนะครับผมมองว่าลิเวอร์พูลน่าจะบุกมาเก็บ3แต้มไปได้นะครับและสุดท้ายพวกเขาก็สามารถทำได้จริงๆนะครับเก็บชัยชนะไปได้2-0จากโรเบโต เฟอร์มิโนแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับผมคู่ที่4คู่สุดท้ายนะครับเป็นเรดบูลซัลบวกนะครับพบกับบาเยิร์นมิวนิกครับคู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งครับที่ยังไงยังไง บาเยิร์นก็ได้เปรียบเห็นๆนะครับสุดท้ายจบลงที่เสมอนะครับแล้วก็ทางบาเยิร์นโดนขึ้นนำก่อนด้วยในช่วง30นาทีแรกกันนะครับแล้วก็เกือบตายนะครับดีที่สุดท้ายทางคิงส์ลีย์โคแมนนะครับมายิงตีเสมอได้ในนาทีที่90นะครับเกมนี้เนี่ยบาเยิร์นครองบอลได้เหนือกว่าถึง 80% นะครับแต่ก็นั่นแหละฮะจบสกอร์ไม่ได้เลยจบที่เสมอไปนะครับสรุปคือวันก่อนผมก็วิเคราะห์ถูกไปแค่คู่เดียวนะครับพลาดไป3คู่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูส่วนของค่ำคืนนี้บ้างนะครับในค่ำคืนนี้ก็มี4คู่เหมือนเดิมนะครับเป็นทางไมซ์นะครับ คู่แรกพบกับเลเวอร์คูเซ่นนะครับคู่ที่2เป็นยูเวนตุสพบโตริโน่นะครับคู่ที่3เป็นเอลเช่พบกับราโยเบเยกาโน่และคู่สุดท้ายเป็นลีลพบกับเมสนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคู่แรกของค่ำคืนนี้กันนะครับคู่แรกของค่ำคืนนี้เราอยู่ในศึกบุนเดสลีกานะครับเป็นไมซ์นะครับพบกับเลเวอร์คูเซ่นนะครับเริ่มเตะกันที่ 2:30 น.นะครับคืนวันศุกร์ตามเวลาบ้านเรานะครับเดี๋ยวมาอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดหนึ่งนะครับเป็นเจ้าบ้านนะครับไมซ์กับทีมจากอันดับ9ของตารางนะมี31แต้มนะครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของทีมจากท็อป3นะครับอย่างเลเวอร์คูเซ่นอันดับ3นะครับมี41แต้มแต้มห่างกัน10แต้มถ้วนนะครับผมโดย10ครั้งล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันก็เป็นทางเลเวอร์คูเซ่นนะครับเก็บชัยชนะได้เหนือกว่าชนะไป7ครั้งนะครับไมซ์ชนะไป2ครั้งเสมอกันครั้งหนึ่งนะครับนัดล่าสุดที่เจอกัน เล่นในบ้านของเลเวอร์คูเซ่นนะครับพวกเขาก็เก็บชัยชนะในบ้านไปนะครับ1-0เมื่อปลายเดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับ10 นัดล่าสุดของไมนซ์นั้นค่อนข้างย่ำแย่นะครับแพ้ไปถึง 6 ครั้งนะครับชนะไป 3 ครั้งเท่านั้นเองเสมอครั้งหนึ่งนะครับก็เสมอในนัดล่าสุดเนี่ยครับในนัดที่บุก ไปเยือนกับไฟบวกนะครับเสมอกันไป1-1 เมื่อวันที่ 12 ที่ผ่านมานี่เองนะครับโดย ในส่วนของเกมรับในบ้านของไมนซ์นะครับ4 ครั้งล่าสุดที่พวกเขาเปิดบ้านนั้นก็ดูดีใช้ได้เลยนะครับแพ้ให้กับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองที่เหลือเก็บชัยชนะมาได้อย่างหมดจดพร้อมกับ3 clean sheet นะดูดีมากๆสำหรับเกมในบ้านของไมนซ์ช่วงหลังมานี้นะครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับเลเวอร์คูเซ่น10 นัดล่าสุดนี่ดูดีกว่าไมนซ์อยู่หน่อยหนึ่งนะครับชนะไป 5 ครั้งแพ้ไปแค่ 3 ครั้งเท่านั้นเองเสมอ 2 ครั้งนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของสตุตการ์ดนะครับเก็บชัยชนะเหนือสตุตการ์ดไปได้แบบถล่มทลาย 4-2 นะครับ ในส่วนของ เกมเยือนของเลเวอร์คูเซ่นนะครับเพิ่งมาดีเอาในช่วง หลังๆนี่เองนะครับหลังจากก่อนนั้นก็แพ้มา 3 นัดรวดนะครับแล้วก็ 2 นัดหลังเพิ่งคืนฟอร์มมาเก็บชัยชนะไปได้ในนัด ที่เจอกับมึนเช่นกลัดบัคแล้วก็ดอร์ทมุนด์นะครับเก็บชัยชนะไป 2 นัดติดในส่วนของเกมเยือนนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นสำหรับเกมเยือนของเลเวอร์คูเซ่นนะครับภาพรวมของทั้ง 2 ทีมนะครับนั้นนี่ไมนซ์นะครับที่ฤดูกาลนี้ เกมรับในลีกยอดเยี่ยมนะครับ4 นัดล่าสุดในบ้านเนี่ยสามารถเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดพร้อมกับคลีนชีททุกนัดนะครับโดยนัดนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางเลเวอร์คูเซ่นที่ฤดูกาลนี้เนี่ยฟอร์มโหดมากๆนะครับยังไม่แพ้ใครเลยมา 5 นัดติดแล้วก็ยิงประตูไปรวมๆ17 ประตูเลยทีเดียวนะครับฤดูกาลนี้แม้ว่าฟอร์มในบ้านของไมนซ์จะดูดีมากๆนะครับแต่แพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าในส่วนของเกมเยือนของพวกเขานั้นกลับทำได้ไม่ดีนะครับเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่2นัดเท่านั้นเองครับทำให้ฟอร์มโดยรวมนั้นดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับซึ่งหากเทียบกับเลเวอร์คูเซ่นนะครับที่ฟอร์มโดยรวมสม่ำเสมอกว่าแล้วก็ในแต่ละนัดยิงประตูไปได้อย่างน้อยๆนะครับ 2-3 ประตูทุกนัดนะครับส่งผลให้ในลีกตอนนี้เนี่ยประตูรวมของพวกเขาน้อยกว่าบาเยิร์นจ่าฝูงเท่านั้นเองครับโอ้โหยิงโหดมากๆสำหรับเลเวอร์คูเซ่นนะอีกทั้งนะครับจากสถิติที่ทั้งคู่เจอกัน8นัดล่าสุดเนี่ยเลเวอร์คูเซ่นยังไม่เคยแพ้กับไมนซ์เลยนะครับพร้อมยังเก็บคลีนชีทไปได้ถึง6นัดด้วยกันนะครับคาดว่าเกมนี้ก็คงไม่เหลือบากว่าแรงนะครับของเลเวอร์คูเซ่นที่จะบุกมาเก็บชัยชนะไปนะครับคู่แรกไมนซ์กับเลเวอร์คูเซ่นคู่นี้น่าจบที่ชัยชนะของทีมเยือนอย่างเลเวอร์คูเซ่นนะครับ มาดูคู่ที่2นะครับเราย้ายมาอยู่ที่ศึกเซเรียอานะครับเป็นทางจูเวนตุสนะครับจะเปิดจูเวนตุสอารีนานะครับรับการมาเยือนของทางโตริโน่นะครับคู่นี้เตะกันเป็นดึกอีกหน่อยนะครับเป็น 02:45 นะครับคืนวันศุกร์ตามเวลาบ้านเรานะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดหนึ่งนะครับเป็นเจ้าบ้านนะครับจูเวนตุสทีมจาก top 4นะครับอันดับ 4 ที่มีตอนนี้มี 46 แต้มนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางโตริโนทีมจากอันดับ 10 ที่ตอนนี้มี 32 แต้มแต้มห่างกัน 14 แต้มนะครับผมโดย 10 ครั้งล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเป็นทางยูเวนตุสที่ทำได้ดีกว่าเหลือหลายเลยนะครับชนะไป 8 ครั้งยังไม่แพ้เลยสักครั้งนะครับเสมอ 2 ครั้งนะครับและล่าสุดที่เจอกันก็เป็นทางยูเวนตุสแล้วก็บุกไปเยือนโตริโน่นะครับเมื่อต้นเดือนตุลาคมปีที่แล้วแล้วก็เก็บ 3 แต้มกลับบ้านไปด้วยสกอร์1-0นะครับเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับยูเวนตุส10 นัดล่าสุดดูดีมากๆยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะไป 6 เสมอ 4 นะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนอาตาลันตานะครับนัดนี้เก็บแต้มกลับบ้านไม่ได้นะจบเกมที่เสมอ1-1แบ่งกันไปคนละแต้มนะครับในส่วนของเกมรับในบ้านของยูเวนตุสดูดีมากๆกันนะครับ6 ครั้งล่าสุดที่เปิดบ้านเสมอกับนาโปลี1-1ท่านเองที่เหลือเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดพร้อมกับ3-4 clean sheet 3 clean sheet นะครับโหดมากเกมในบ้านของยูเวนตุสนะครับ มาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับโตริโน่นั้นก็ถือว่ากลางๆนะครับสำหรับโตริโน่นะชนะ 4 แพ้ 4 เสมอ 2 นะครับนัดล่าสุดถือว่าค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของ AC เวนิชนะครับพ่ายไปด้วยสกอร์1-2นะครับในส่วนของเกมเยือนของโตริโน่นั้นพวกเขาก็ยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ5 ครั้งล่าสุดที่ออกไปเยือนเนี่ยเก็บชัยชนะเหนือซามโดเรียเท่านั้นเอง2-1ที่เหลือก็ยังหาชัยชนะไม่ได้เลยนะครับค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะในส่วนของเกมเยือนของโตริโน่นะครับผมภาพรวมของทั้ง2ทีมนะครับนั่นนี่ยูเวนตุสนะครับที่ช่วงหลังมานี้ฟอร์มเริ่มกลับมาดีขึ้นนะครับ10 นัดล่าสุดเนี่ยตั้งแต่ปลายปีที่แล้วพวกเขายังไม่แพ้เลยสักนัดนะครับจากทุกรายการนะโดยค่ำคืนนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางโตริโน่นะครับที่ตอนนี้ยังไม่ชนะใครเลยติดต่อกันมาเป็นนัดที่ 3 แล้วนะครับซึ่งนัดนี้ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับยูเวนตุสเท่าไหร่นะครับทั้งจากสถิติที่คู่เจอกันยูเวนตุสก็ทำได้ยอดเยี่ยมนะครับอีกทั้งสถิติเกมเยือนของโตริโน่นั้นไม่ค่อยน่าอภิรมย์เท่าไหร่นะครับเก็บชัยชนะไปได้นัด2นัดเท่านั้นเองนะครับจบเกมก็คงจะเป็นชัยชนะของทางยูเวนตุสอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคู่ที่2ยูเวนตุสกับโตริโน่คู่นี้จบเกมเป็นชัยชนะของเจ้าบ้านยูเวนตุสอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่ที่3นะครับคู่ที่3เราย้ายมาทางฝั่งลาลิก้าบ้างนะฮะเป็นทางเอลเช่นะครับจะเปิดมาร์ติเนสวาเลโรนะครับรับการมาเยือนของทางราโยเบเยกาโนนะครับคู่นี้เริ่มกันที่ ตี 3นะครับคืนวันศุกร์ตามเวลาบ้านเรานะครับเดี๋ยวมาอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดหนึ่งนะเป็นเจ้าบ้านเอลเช่นะครับทีมจากอันดับที่14ที่ตอนนี้มี26แต้มนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางทีมจากอันดับที่11อย่างราโยเบเยกาโนที่ตอนนี้มี31แต้มแต้มห่างกันเพียงแค่5แต้มเท่านั้นเองนะครับโดย10ครั้งล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันก็เป็นทางเอลเช่ครับที่ดูดีกว่าหน่อยหนึ่งนะครับชนะไป5ครั้งนะครับราโยเบเยกาโนชนะไป3ครั้งเสมอกัน2ครั้งนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันเล่นในบ้านของราโยเบเยกาโนนะครับเมื่อกลางเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับแล้วก็เป็นทางเจ้าบ้านนะครับเก็บชัยชนะไปเหนือเอลเช่นะครับด้วยสกอร์2-1นะครับเดี๋ยวเรามาดู10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับ10นัดล่าสุดของทางเอลเช่นั้นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับชนะไป5ครั้งแพ้ไปแค่2ครั้งเท่านั้นเองครับเสมอ3ครั้งนะครับ นัดล่าสุดบุกไปเยือนเซบีย่านะครับก็พ่ายแก่เซบีย่าไปนะครับแบบหมดรูปนะด้วยสกอร์0-2นะครับในส่วนของเกมเยือนของเอลเช่นะครับ4ครั้งล่าขออภัยนะในส่วนของเกมในรับในบ้านของเอลเช่นะครับ4ครั้งล่าสุดที่พวกเขา เปิดบ้านนะหากไม่นับ นัดล่าสุด เจอกับอาราเบสนะครับเก็บชัยชนะไปได้3-1นะครับและก่อนนั้นก็ เสมอบ้างชนะบ้างก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับเอลเช่4นัดล่าสุดนี้ก็ยังไม่แพ้เลยแม้ว่าจะหนักเสมอไปหน่อยนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับเกมในบ้านของเอลเช่นะครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับ10นัดล่าสุดของทางราโยเบกาโน่นั้นก็ไม่ได้แย่นะครับชนะ4เสมอ1แพ้5นะ นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของโอซาซูน่านะครับ แย่หน่อยในนัดนี้นะครับพ่ายไปในบ้านแบบเละเทะเลยนะครับโดนโอซาซูน่าบุกมาถล่ม3-0นะครับในส่วนของ เกมที่พวกเขาออกไปเยือนนะครับราโยเบกาโน่4ครั้งล่าสุด สามารถเก็บชัยชนะไปได้2ครั้งนะครับแล้วก็แพ้2ครั้งนะครับก็ถือว่ากลางๆนะไม่แย่ในส่วนของเกมเยือน4ครั้งล่าสุดของพวกเขานะครับภาพรวมของทั้ง2ทีมนะครับในเจ้าบ้านเอลเช่นะครับที่ล่าสุดเพิ่งแพ้เซบีย่าไปนะครับด้วยสกอร์0-2นะครับหยุดสถิติไม่แพ้ใครเลยมา5นัดติดจากทุกรายการไปอย่างน่าเสียดายนะครับโดยนัดนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางราโยเบกาโน่ที่ตอนนี้ฟอร์ม drop ลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับจากการที่แพ้ไปถึง8นัดจาก11นัดล่าสุดนะครับนัดนี้เอลเช่ยังคงมั่นใจในฟอร์มการเล่นในบ้านของพวกเขานะครับในนัดที่จะเจอกับราโยเบกาโน่นะเนื่องจากเกมในบ้านนะครับ ที่ ราโยเบกาโนบุกมาเยือนมาร์ติเนสวาเลโรนะครับ8นัดล่าสุดเนี่ย ราโยเบกาโนเก็บ3แต้มกลับบ้านไม่ได้เลยสักครั้งนะครับทำให้เอลเช่นี่มั่นใจมากในเกมนี้ที่เจอกันนะครับแล้วก็ในฤดูกาลนี้เนี่ยเกมในบ้านของเอลเช่นะครับ4นัดล่าสุดจากทุกรายการเนี่ยพวกเขายังไม่แพ้เลยนะครับแล้วก็สามารถยันเสมอได้กระทั่งเรอัลมาดริดนะครับคาดว่าไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับการต้อนรับทีมที่แพ้ถึง6จาก7นัดล่าสุดในลีกที่ออกไปเยือนนะครับอย่างราโยเบกาโนนะจบเกมเป็นเจ้าบ้านเอลเช่นะครับเก็บชัยชนะในบ้านไปได้อย่างแน่นอนสำหรับคู่ที่3นี้นะเดี๋ยวเรามาดูคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับอยู่ในศึกลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับที่ทางลิวนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางเมสนะคู่นี้ก็เตะกันตี 3นะครับเวลาเดียวกับคู่ของเอลเช่แล้วก็ราโยเบกาโนนะเดี๋ยวมาอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดหนึ่งนะครับเป็นเจ้าบ้านลิวนะครับทีมจากอันดับที่10นะครับมี35แต้มจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเมสนะครับทีมจากอันดับที่19นะอยู่ในโซนตกชั้นที่ตอนนี้มีเพียง20แต้มเท่านั้นเองครับแต้มห่างกันถึง15แต้มนะครับโดย10ครั้งล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันก็เป็นลิวนะครับที่ทำได้ดีกว่านะชนะไป5ครั้งนะครับเมสชนะไป2ครั้งนะครับเสมอกัน3ครั้งนะครับนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเมื่อต้นเดือนสิงหาคมปีที่แล้วในนัดเปิดฤดูกาลนะครับก็เป็นลิวนะครับบุกมาเยือนเมสนะครับก็เสมอไปด้วยสกอร์3-3แบ่งกันไปคนละแต้มนะครับเดี๋ยวเรามาดู10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับ10นัดล่าสุดของทางลิวนั้นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับชนะ5แพ้2เสมอ3นะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนมงปริเย่นะครับเก็บชัยชนะไปได้นะด้วยสกอร์1-0ครับในส่วนของเกมในบ้านของลิวนะครับ10นัดล่าสุดที่พวกเขาเปิดบ้านนะครับก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ ไม่แพ้ใครมา 3 นัดติดนะครับก่อนที่จะโดนเปเอสเชนะครับจากฟูบุกมาถล่มนะครับด้วยสกอร์5-1นะครับหากไม่นับนัดล่าสุดเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่สำหรับเกมในบ้านของลิวนะครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับเมทส์นะครับผม10 นัดล่าสุดค่อนข้างย่ำแย่เลยนะครับเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้นเองครับแพ้ 5 เสมอ 3 นะครับนัดล่าสุด เปิดบ้านรับการมาเยือนของรองจ่าฝูงอย่างมาร์เซย์นะครับก็พ่ายไปนะครับด้วยสกอร์1-2นะครับ ลำบากเลยในนัดล่าสุดนะครับในส่วนของ เกมเยือนนะครับของเมสนะครับ5 ครั้งล่าสุดที่พวกเขาออกไปเยือนนะครับก็เก็บชัยชนะเหนือเรนส์นะครับไปได้เพียงแค่นัดเดียวที่เหลือก็เก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงในส่วนของ เกมเยือนของเมสนะครับภาพรวมของทั้ง2ทีมนะนัดนี้ครับลีลเจ้าบ้านนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเมสนะครับซึ่งเป็นการพบกันอีกครั้งนะครับหลังจากต้นเดือนสิงหาคมปีที่แล้วในช่วงเปิดฤดูกาลนะครับที่จบลงด้วยการเสมอ3-3นะครับโดยล่าสุดเจ้าบ้านนะครับ comeback แล้วนะครับเก็บชัยชนะได้แล้วนะครับเหนือมงโปลิเย่นะครับหลังจากแพ้มา2นัดติดนะครับพร้อมทั้งเสียประตูไปถึง7ประตูด้วยกันนะครับเจ็บช้ำเหลือเกิน2นัดที่ผ่านมาของลิวนะครับส่วนทางเมสนั้นทีมเยือนครับที่ตอนนี้อยู่อันดับ19ของตารางนะมี20แต้มเท่ากับ ทีมอันดับบ๊วยอย่างบ็อกซ์โดนะครับที่ตอนนี้ย่ำแย่มากๆนะครับสำหรับเมสนะครับยังไม่ชนะใครเลยมา3นัดติดแล้วก็ใน5นัดล่าสุดที่ออกไปเยือนก็ทำประตูไปได้เพียงแค่2ประตูเท่านั้นเองครับซึ่งนัดนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นทางลีลนะครับที่น่าจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้นะครับทั้งจากสถิติที่เจอกันกับเมสนะครับพวกเขาทำได้ดีกว่าแล้วก็เกมในบ้าน4นัดหลังเนี่ยหากไม่นับนัดที่เจอกับเปเชเนี่ยจ่าฝูงเนี่ยพวกเขาก็ยังไม่แพ้ใครเลยครับจบคู่นี้น่าจะเป็นทางลีลนะครับที่สามารถเก็บชัยชนะในบ้านเหนือเมสไปได้นะครับผมและนี่คือทั้งหมดของติวบอลเต็งในค่ำคืนนี้นะครับก็ขอให้คุณผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับรับชมฟุตบอลอย่างมีความสุขนะครับจะลงทุนลงอะไรไปก็ขอให้ลงไปอย่างมีสตินะครับสำหรับคืนนี้หมดหน้าที่ของนั้นต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคืน